เดี๋ยว คอมา อยู่ทางนั้นสบายดีไหม
เฮ้ยบอกเขาเศร้าเหลนกันดู บอกเขาเศร้าเหลนก่อนบอกเขาเศร้าเหลนก่อน บอกมันหยุดเหลนก่อน หยุดหยุด หยุด เยี่ยมมาก เยี่ยมหยุด บอกกูก่อน
พูดพอ
ว่ากันหนูก่อน เป็นไหนเป็นไหนคนหลายพอยุหัน คนหลายพอเพื่อน เขาบอกว่าเธองามก็เลยบอกเขาว่าเธอเป็นผู้หญิง เขาบอกว่าปลายสวยก็เลยบอกว่ามันก็ธรรมดาเพราะว่ามันเป็นผู้หญิง
แล้วถ้าผมไม่ใส่พี่กี้ก็จะน้อยใจแล้วก็จะเสียใจ
แบ่งคนมาทางนี้นะเฮ้ย แบ่งคนมาทางนี้นะทางนี้สั่งสนามเปล่ากินพวกกินเหล้ากินเบียร์วะ ว่าอะไรมาสัน บริยินตี
โอเค
สั่งคนมาทางนี้แน่ทางนี้บ่กินเหล้ากินเบียร์เลยกินแต่น้ำเปล่า
เยี่ยมชุด บอกก่อน ว่าให้หนูก่อน
โอ้
ไปไหนไปไหนคนหลายไป
อยู่อุดรอยู่อุดรเฮ้ย
คนหลายเพื่อน
สู้เอาหยังก็เฮ้ย
ทั้งผุนคือกินครับเนี่ย
เขาบอกว่าตายสวยก็เลยบอกว่ามันก็ธรรมดาของเรา
คือวันนี้อ่ะชุดคือพี่กี้เป็นคนหามา แล้วถ้าผมไม่ใส่พี่กี้ก็จะน้อยใจแล้วก็จะเสียใจ
แบ่งคนมาทางนี้เลย แบ่งคนมาทางนี้นะที่นี่ สั่งแต่น้ำเปล่ากินพวกกินเหล้ากินเบียร์วะ ทางนู้นสั่งแต่น้ำเปล่าไม่กินเหล้ากินเบียร์เลย
ทางนี้ก็ไม่มีใคร มีสั่งเหล้าอยู่หนึ่งกลมทางนู้นไม่สั่งอะไรเลย อ๋อสั่งเบียร์สิงห์อยู่ จูบเอาหยังก็เฮ้ย โอเคบ๊ายบาย see you again จ้า